สวัสดีครับ FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ เหนือคำบรรยายจริงๆนะครับ แทบไม่น่าเชื่อเลยเนาะ FC ทุกท่านนะครับ ยิ่งได้มาฟังแม่ FC ท่านนี้พูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งแบบนี้นะครับ เรียกได้ว่าขนลุกน่าทึ่งเลยจริงๆเนาะ ที่แม่ FC ท่านนี้นะครับ ท่านก็ได้เล่าว่าตนเองนั้นได้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งมา 2 ปีแล้วนะครับ ดูคลิปทุกคลิปติดตามมาตลอด แต่ก็ไม่เคยได้พบได้เห็นตัวจริงสักครั้งเลยนะครับ แม่ FC ท่านนี้ก็ได้เล่าว่าตนเองนั้นชื่นชอบน้องอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างมากนะครับ บอกไม่ถูกว่าทำไมถึงชื่นชอบเด็กคนนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับ และก็ครั้งนี้เนาะก็ได้มีโอกาสนะครับที่น้องอุ๋งอิ๋งและสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาทำการแสดงที่บ้านเกิดของตนเองเนาะบ้านของแม่ FC ท่านนี้นะครับ ซึ่งแม่ FC ท่านนี้ก็มาด้วยความหวังอย่างมากเลยนะครับ ที่จะได้พบได้เจอกับน้องอุ๋งอิ๋งตัวเป็นๆสักครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งแม่ FC ท่านนี้ก็มาแต่หัววันเลยเนาะมาจับจองที่นั่งนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นได้เจอกับน้องอุ๋งอิ๋งตัวจริงๆสักครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งแม่ FC ท่านนี้สายตาไม่ค่อยดีเนาะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ และก็อยากพบอยากเจอกับน้องอุ๋งอิ๋งอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่ามาด้วยความหวังว่างั้นเถอะเนาะมันก็น่าแปลกนะครับ FC ทำไมน้องอุ๋งอิ๋งถึงมีบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC ศรัทธาและก็เชื่อถือในตัวน้องอุ๋งอิ๋ง ว่าน้องมีบารมีนะครับ บารมีของน้องอุ๋งอิ๋งจะช่วยตนเองได้นะครับ มันก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะเพราะว่ามันเป็นความเชื่อของเขานะครับ ที่ผ่านมาเนาะก็มี FC พ่อพ่อแม่แม่ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็ได้โชคมีลาภกับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะโดยที่น้องอุ๋งอิ๋งเองก็ไม่รู้ตัวนะครับ ว่าตัวเองได้ช่วยเหลืออย่างไรเนาะมันก็มี FC บางคนนะครับ ก็ถูกเลขถูกหวยกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ บางคนก็อธิษฐานแล้วก็ท่องคาถาอุ๋งอิ๋งเนาะจนประสบความสำเร็จตามที่ตนเองประสงค์นะครับ แล้วก็ได้ย้อนกลับมาให้มาลัยน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ซึ่งมันก็มีหลายรายมากนะครับ และก็มีบางคนเนาะที่ป่วยนะครับ บางคนป่วยอยู่ เขาก็มาหาน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มาเพื่อที่จะมาขอจับมือนะครับ มาพึ่งบารมีน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วเขาก็หายป่วย มันเป็นอะไรที่แปลกและงงมากๆเลยนะครับ FC ทุกท่าน แต่เราก็ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่ามันเป็นความเชื่อของเขานะครับ แม่ FC ท่านนี้ก็เช่นกันเนาะมาด้วยความหวัง ว่าจะได้พบกับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็จะขอจับมือน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เพื่อที่จะให้เอามือของน้องอุ๋งอิ๋งนี่ มาลูบที่ตาของตนเองเนาะ ซึ่งตนเองสายตาไม่ดีตาพร่านะครับ เพื่อหวังพึ่งบารมีของน้องอุ๋งอิ๋ง ขอให้ตาของตนเองนั้น หายจากการพร่ามัวได้นะครับ แม่ FC ท่านนี้ท่านเชื่อแบบนี้เนาะ เพราะว่าก็มี FC พ่อพ่อแม่แม่หลายคนเลยนะครับคนอื่นๆ ที่ได้จับมือน้องอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็เอามาลูบที่หน้าของตนเอง แล้วทำให้เขาหายป่วยได้นะครับอันนี้แม่ FC ท่านนี้ก็เล่ามาแบบนี้เนาะ มันเป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยนะครับกับศิลปินน้อยของเราเนาะ ทำไมถึงมี FC พ่อพ่อแม่แม่ศรัทธาในตัวน้องอุ๋งอิ๋งแบบนี้นะครับ เราไปฟังแม่ FC ท่านนี้เล่ากันนะครับไปฟังพร้อมกันเลยเนาะ
ย่างออกไปอยากเห็นลูกสาว
อยากเห็นลูกสาว
จ้า
ติดตามมาโดนแล้วบ่แม่
โอ้ยติดตามอยู่ตลอด
ติดตามตลอด
จ้า
เบิ่งน้ำเบิ่งน้ำ ไปน้ำว่องนี่จักเทื่อแล้วที่ไปเฮ็ดแบบนี้
อันมันบ่เป็นติดตามทางน้ำวงแหม
ติดตามทางโทรศัพท์
จ้า
แล้วมาเห็นจริงๆนี่จักเทื่อ
ห้องก็สิเห็นเทียแรก
เทื่อแรก
จ้าตาตา
ตั้งแต่ติดตามมา2 ปีนี้นะ
จ้า
ห้องก็สิมาเบิ่ง
ตาพาลูกสาวเขาใน อันสาวน้อย เบิ้งอยู่ตลอด
เบิ่งจนตาเปียกว่าเถาะ
แม่น
ตื่นขึ้นมาก่อนหนึ่งเขากับแม่นี่
เบิ้งแต่อันเดียว
แม่เพิ่นเอาอะไรมาให้แม่
ใครล่ะ ดีมันเปียงคือมักแห้งแต่สันนี่
โอ้อธิบายบ่ได้ว่าเป็นหยังคือมักคักมักแน่แท้
จังว่า
ตื่นมานี่ก็คือเบิ่ง
ตี 1ตี 2ฮอดตี 3ก็มีหนัง
อ่า
เบิ่งแต่อันเดียว
อืม
พ่อได้หัวไปน้ำบอดโจ
อ่าหยอกลูกสาว
<laughs> ตอนเอางูใจมูนแหม่แม่นอยู่แม่นอยู่แม่
อ่า หยอกลูกสาวพร้อม
แม่น
เคยได้โชคได้หยังบ่
ฮะ
เคยได้เสี่ยงโชคเสี่ยงหยังกับอีหลาบ่
บ่
อืมแต่
บัดนี้ล่ะบัดสิขอเพิ่น
อืม
อันย่างขี้ไล่ไก่แม่ได้ใส่หนี้ใส่สินจักอันหมื่นสองหมื่นแน่สิวางสิแหม่
เออ
อยากให้แกมา ลูบตาให้ บ่มีหยังดอก้
โอ
พ่อสิมาจองไว้แต่เว้นเว้นเนี่ย
อืม
อยากจับมือแล้วลูบตาให้แม่แน่ตาแม่บ่เห็นหงมันพ่อมัวๆนี่แม่อยากเห็นหงสิวางสิสันนี่โยนี่
อืม อืม
ขอให้ลูกสาวลูบตาแม่แน่สันนะ
แม่สิได้เบิ่ง ลูกในโทรศัพท์ แจ้ง
เออ
<laughs>
มื้อนี้ผู้ใดมาส่งนี่
อันพอมาส่ง
อืม
ส่งฮอดนานเนี่ย
จ้า
บัดนี้ก็เลยคอยไต่มาผู้เดียว
อืม
พอดีอั่นผู้เพิ่นเป่านกหวีดว่าหันละ
อืม
มาส่งแม่ฮอดพี่
เออ กับผู้นั้นล่ะว่าติเวลาเพิ่นสิได้มาปั๊มเจ้า
ก็แม่น แม่นอาว
ได้มาปั๊มพี่ล่ะ
คือว่าเพิ่นมาขายเสียนำแม่นบ่ลูก
รอเบิ่งกันค่ะว่าเพิ่นจะ